มังกรไฟตอนที่สิบสี่ เมื่อไฟรู้เรื่องของนโมจากมังกรก็เป็นห่วงเพื่อนมาก ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไอ้น็อตมันช่วยเอาไว้แล้ว ตอนนี้มันกำลัง กำลังอะไร อยู่กับนโมน่ะ ส่วนเรื่องภูผานั่นก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมันคงไม่มายุ่งกับนโมอีก แต่ว่ากับไฟเนี่ยไม่แน่ พ่อยังชั่วหน่อยนึกว่านโมจะเป็นอะไรซะแล้ว แล้วไม่ห่วงตัวเองมั่งเหรอ ก็อยู่ด้วยกันจะห่วงทำไมเล่า หรือว่า นายสู้พวกนั้นไม่ได้ สู้ได้อยู่แล้ว แล้วทะเลาะกันเรื่องอะไรเหรอ เรื่องเงินน่ะ ฮะเรื่องเงิน ทำไมอ่ะ ผู้ผาก็ดูท่าจะมีตังค์ แต่ตอนนั้นมันจบใหม่ๆยังไม่มี ก็มาเอาเงิน แต่ฉันก็ให้มันยืมไป ไม่ได้คิดดอกอะไรหรอก แต่บังเอิญเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลย เกลียดกัน แล้วสรุปแล้วใครผิดละเรื่องเนี้ย ไม่มีใครผิดทั้งนั้นแหละ มีแต่ไอ้ผู้ผามันเข้าใจผิดไปเอง คิดว่า ฉันอยากจะได้เงินคืนอยากจะฮุบรีสอร์ทของมัน เลยอ้างดอกเบี้ยที่เยอะและทบต้นทบดอกโหเหมือนที่ฉันเคยโดนใช่ไหม อืมมันเหมือนกันที่ไหนเล่า ฉันไม่เคยคิดเรื่องแบบนั้นกับเพื่อน แล้วกับฉันล่ะก็ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นแฟนนี่ ถ้าเป็นแล้วก็คงไม่เก็บมั้ง จริงเหรอถ้าอย่างนั้นกู้ใหม่ได้ไหม ได้สิแต่จะคิดดอกเบี้ยเป็นอย่างอื่นนะ อะอะไรอะอย่างอื่นน่ะอืมเรื่องนี้ไฟน่าจะรู้อยู่แล้วนะ โหอย่างนั้นไม่เอาดีกว่าถ้าทางจะเสียเปรียบ รู้ทันอีกนะเราอะ ไฟยิ้มยิ้ม ค่อยอย่างชั่วที่ไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนมากนัก แล้วมารู้อีกทีตอนนี้นโมกลับไปถึงบ้านแล้ว ไฟก็ยิ่งโล่งใจ แต่สำหรับหนานๆนั้นมาเคาะประตูรัวๆที่หน้าห้อง ทำหน้างอเป็นอะไรของแกเนี่ย ทำไมฉันมาขัดจังหวะจูจี แกกับแฟนหรือไงวะ เปล่าซะหน่อยหนานๆแกพูดอะไรอย่างนี้เนี่ยแล้วไอ้เมมมี่มันหายหัวไปไหนเนี่ย เออ มันก็มีปัญหาเรื่องหัวใจมันอะ ฉันก็ก็ไม่ได้คุยเพราะฉันก็เครียดพอกันแหละเครียดเรื่องอะไร คือคือฉันมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอะ คือว่าถ้าเกิด เออสมมตินะสมมติเออเออ ไฟพยักหน้า สมมติว่าแกพลาด ไปมีอะไรกับคน คนแปลกหน้าอะไรเงี้ย แล้ว แล้วแกเกิดมีความรู้สึกกับเขาอะ แกจะทำยังไงวะ เออ ไปมีอะไรกับคนแปลกหน้าน่ะเหรอ ไม่รู้จักเลยเหรอแม้แต่ชื่อเหรอ เออเออเอาเป็นว่ารู้จักกันพอสมควรน่ะแต่ว่าไม่นานอะไรเงี้ยอย่างวันเดียวแล้วแล้วแล้วเผลอได้กันเงี้ย เออ ก็เหมือนฉันกับ แฟนฉันไง ก็ ก็ ก็ดีนี่ นายก็ตกลงเป็นแฟนกับเขาสิ ไหนๆก็เสียตัวไปแล้วอะ แต่ไอ้หมอนี่นิสัยมันไม่ดี นิสัยมันไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งมันก็ ก็อะไร ฉันตอบไม่ได้หรอก นายพูดอย่างนี้ยังกับเรื่องนี้เป็นเรื่องของนายเองแน่นานๆเอ้ย ไม่ใช่ เรื่องของคนอื่น ฉันก็แค่ถามแกดู สรุปแล้ว แกจะบอกว่า ไอ้ฉันยอมคบกับเขาเพราะว่าเผลอไปนอนด้วยกันแล้วเนี่ยนะ อ้าว ถ้าแกไม่ชอบเขาแล้วไปนอนกับเขาได้ไงอ่ะ อ่ะ แล้วเรื่องแกล่ะ ก็คืนนั้นฉันเมา แล้วฉันก็โดนปั้ม แล้วเขาก็ช่วยฉันตั้งหลายครั้งก็เลยยอมเป็นแฟน แล้วคนที่ให้แกมาถามฉันเนี่ย ถูกเขาปั้ม หรือว่าเพื่อนของแกปั้มเขาวะ ให้นานๆ เออ ทีแรกก็จะปั้มเขาแหละ พอหลังๆก็ถูกเขาปั้มว่ะ เฮ้ย เพื่อนของแกนี่ใช้ได้เลย แต่เพื่อนของแกคนเนี้ย ฉันรู้จักไหมวะ เออ เออ ฉันขอตัวกลับก่อนนะไฟ แกจะได้อยู่กับแฟนทันที เฮ้ยเฮ้ย ฉันว่าเรื่องนี้มันชอบกลอยู่นะ ไฟเดินตามนานๆมาที่หน้าห้อง มันใช่ ไม่ใช่เรื่องของแกแน่นะ ก็ไม่ใช่นะสิ เออ แล้วเรื่องเนี้ย แกก็ลืมๆมันไปเหอะ มันก็แค่เรื่อง เออไร้สาระ ฉันไปก่อนนะเว้ย ใครมาหนอไฟ หนานๆน่ะ อ้าว ทำไมกลับไปแล้วล่ะ ก็เขาบอกว่าไม่อยาก ไม่อยากขัดคอแฟนอยู่ด้วยกันน่ะ ไม่เป็นไรซะหน่อย อยู่ด้วยกัน หรือว่ามีใครอยู่ก็หวานกันได้ มังกรกอดเอว และดึงร่างของไฟมาจุ๊บ จุ๊บรัวๆ พอแล้ว ต่อหน้าคน เอ้ย ต่อหน้าเพื่อนนะ จะทำอย่างนี้ได้จริงๆหรอ ทำได้สิ ไฟอายหรือเปล่า อายสิ ทำไม่ได้นะ ถ้ามีคนอื่นอยู่นะ แต่ว่าฉันไม่อายนะ หืม หน้าไม่อาย ก็บอกแล้วไงว่าไม่อาย จากนั้นเขาก็อุ้มน้อง โอ้ย จะอุ้มทำไมเนี่ย ต้องทำอาหารอีก ทำอาหารเป็นด้วย ก็เป็นสิ ไม่ต้องทำหรอกนะ สั่งกินดีกว่า เราจะได้ จะได้อะไร ก็นั่งคุยกันไง นี่นายไม่ไปสำนักงานหรอ ไปมั่งก็ดีนะ หืม ไปก็ได้ ไปต้องไปด้วยกันนะ อย่าให้ห่างเชียว ก็ได้ ไม่ห่างหรอก ฉันก็กลัวเหมือนกัน ถ้าถูกจับไปอ่ะ จะโดนทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ นั่นสิ มันจะทำอะไรบ้าง อืม อย่าทำหน้างี้สิ ฉันไม่ถูกจับหรอกนะ ฉันอยู่กับนายตลอด อืม มังกรยิ้มยิ้ม ส่วนทางด้านน็อต ก็นั่งหน้าตาเคร่งขรึม เป็นอะไรไว้น็อต โอมสงสัยเพื่อน พฤติกรรมของเพื่อนแปลกๆ พักนี้มักจะทำหน้ามุ่ยขมวดคิ้วอยู่เป็นประจำ เปล่า อืมมีคนฝากขนมมาให้แก ไขวะ ไม่เอาเว้ยไม่ชอบกิน เหรอ ไม่กินใช่ไหม ก็ดีพนาไอ้บุ้งมากินขนมกัน โอมพูด พร้อมกับ รีบจัดขนมใส่จานของใครวะอร่อยดี บุ้งพูดยิ้มยิ้ม ก็น้องนโมน่ะพอดีมันเอามาให้ไอ้น็อตไอ้น็อตไม่กิน น็อตถึงกับหันกวับ แล้วลุกเดินมาทันทีอะไรวะเมื่อกี้แกพูดว่าอะไร ก็น้องนโมซื้อขนมนี่มาให้แก แกไม่เอาพวกฉันก็กินนะสิ น็อตกำลังจะอ้าปากห้ามแต่ไม่ทันซะแล้วเมื่อบุ้งโอมและพนา ต่างคว้าขนมและเดินหนีคนละทางตอนนี้เหลือแต่จานที่ว่างเปล่า ไอ้พวกนี้นี่กินของคนอื่นได้ยังไงวะ เอ้ยก็แกไม่เอาเองนะเว้ยพนาพูดพร้อมกับก้มหน้าก้มตาทำงานสักพักมังกรกับไฟก็เดินเข้ามาในสำนักงานและ ซื้อขนมมาฝากอีก อ่ะไอ้น็อตอยากกินขนมมากก็มากินสิวะน้องไฟซื้อมาเยอะแยะเลย ไม่กินเว้ยมีอารมณ์ น็อตพูดแล้วก็หน้ามุยข้อความส่งมาหาเขา คืนนั้นเขาไม่รู้เลยว่า ทำไมนโมถึงถึงได้เบอร์ของเขาไปอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเขาหลับ เด็กคนนี้ฉลาด ฉลาดล้ำลึก ทั้งๆที่ เขาตั้งล็อกไว้แท้ๆแต่ทำไมถึงได้เอาเบอร์เขาไปได้ ข้อความที่นโมส่งมาบอกว่าเอาขนมมาให้แต่ว่าไม่กล้าเข้ามา แล้วพรุ่งนี้จะมาใหม่ ซึ่งเขาก็ไม่ตอบ แต่นโมก็ยิ้มมาแหละพอรู้ว่า น็อตอ่านแล้วเมื่อคืนตอนที่น็อตหลับ เขาก็หยิบโทรศัพท์ของน็อตใช้นิ้วของเขาสแกน จึงได้เบอร์ของเขามาหนำซ้ำยังได้ไลน์ได้เฟซ และที่สำคัญก็เมมชื่อและเบอร์ของตัวเองใส่ไว้ด้วย ซึ่งกว่าน็อตจะรู้ก็ตอนที่นโมส่งข้อความมานั่นเองและมันเป็นชื่อของนโม ปกติเขาไม่ใส่ใจเรื่องโทรศัพท์อยู่แล้ว เฮ้ย ทำไมข้อความมันเข้าถี่ขนาดนี้วะ โอมถึงกับชะโงกหน้าขึ้นมามอง ข้อความของนโมนั้นส่งมาแค่ถามเรื่องขนมแล้วพรุ่งนี้จะมาใหม่ นอกนั้นก็เป็นตัวการ์ตูนดุกดิก ส่งรูปหัวใจมาบ้างส่งดาวมาบ้าง มันทำให้เขาเนี่ยได้รับข้อความรัวๆ เกือบทุกชั่วโมงเลยทำให้เพื่อนๆต่างพากันมองรวมถึงพนาที่อยากจะเห็น แต่น็อตก็รีบเก็บโทรศัพท์ ยุ่งหน้า คนส่งมาผิดอ่ะ เหรอแต่มันไม่เคยมีใครส่งมาผิดนี่หว่า บุ้งเองก็สนใจอยู่ไม่น้อย น็อตตัดความรำคาญจึงปิดเสียงแจ้งเตือนในทุกๆแอปที่เขามีอยู่ ไฟมาช่วยมังกรทำงาน จากนั้นมังกรก็ถึงกับกุมขมับ ใครเป็นคนทำเนี่ย ผมเอง ไฟ ครับ มาใกล้ๆไฟถูกดึงมานั่งตักของมังกร ทำอะไรเนี่ย อืม ไฟต่างหากทำอะไรเนี่ย รู้ไหมว่าทำอะไรลงไป ไฟถึงกับก้มหน้า เออก็มีลูกค้าคนหนึ่งโทรเข้ามาในสำนักงานแล้วตอนนั้นมังกรเข้าห้องน้ำอยู่ เขาขอเลื่อนผ่อนผัน ที่จะจ่ายเงินทั้งต้นทั้งดอกไปขอแค่สามวันเท่านั้น ซึ่งไฟก็ตกลง แล้วก็จดบันทึกเอาไว้ให้กับมังกร ขอโทษ ก็ก็เขาบอกว่าอีกสามวันจะเอาเงินมาให้ ฉันก็คิดว่าสามวันเอง นายโกรธเหรอ ถ้ายังไงฉัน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 สงสารเขาอะ ไม่โกรธหรอกแต่มันเป็นกฎของบริษัท ผ่อนผันมากก็ไม่ดีแล้วคนคนนี้น่ะ ไฟไม่รู้จักเขาซะหน่อยเขามีเงินต่างหากแต่เขาไม่อยากให้ โหเหรอก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ แล้วนายโกรธฉันหรือเปล่าเออต่อไปนี้ฉันไม่ยุ่งเรื่องของนายก็แล้วกันนะ แล้วก็ไม่มาที่นี่ ไม่เป็นไรหรอก แค่สามวันเองก็อย่างที่ไฟบอกนั่นแหละแค่สามวัน แต่แต่มัน ไม่เป็นอะไรแน่หรอ ไม่เป็นอะไรหรอก แต่ก็ ต้องรู้จักลูกค้าให้ดีกว่านี้ก่อนที่จะตัดสินใจให้เขาเลื่อนให้เขา ทำไมอ่ะ เพราะบางคนน่ะเจ้าเล่ห์ไง แล้วถ้าคนที่เขาลำบากจริงๆล่ะ เราก็ผ่อนผันให้ได้มากกว่าสามวันยังได้เลย นายก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด เฮ้ยนี่คิดว่าแย่ตลอดเลยใช่ไหมก็ใช่สิใครกันคิดดอกเบี้ยเยอะแยะขนาดเนี้ยฉันน่ะ ไฟพูดยังไม่ทันจบก็ถูกมังกรจูบก็ให้แล้วเพราะเขาก็ไม่อยากได้ยินยอมรับว่าตอนนั้นอยากจะรั้งน้องให้มาที่นี่ทุกวันจึงต้องทำแบบนี้ความจริงดอกเบี้ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เขาจูบ จนอยากจะกลืนกินน้องเข้าไปทั้งตัว ไฟเองถึงกับอายหมนต้วน อายเหรอ ก็จะทำอะไรอย่างนี้เนี่ย ฉันขอโทษตอนนั้นน่ะมันชอบไฟมากก็ไม่รู้จะทำยังไงให้อยู่ใกล้ๆกัน ก็เลยต้องทำแบบนี้ โอ้โหอย่างนั้นก็เอาคืนมาเลยนะแสดงว่านายเก็บดอกฉันเกิน ก็ก็เกินนั่นแหละ อืม เอาหน้าเอาหน้าเดี๋ยวจะคืนให้ ดีไหม ก็ต้องดีสิถึงยังไงก็ต้องคืน อย่ามาโกงกันแล้วกันไม่โกงหรอกจ้ะ เอ อะไร คืนนี้ไปนอนที่บ้านฉันมั่งดีกว่า ทำไมล่ะ ก็ไม่อยากให้ใครไปขัดจังหวะไง ที่บ้านของนายทำยังกับไม่มีงั้นแหละ เออ จริงด้วย ที่แน่ๆก็มีน็อตคนหนึ่งแหละ ที่ปักหลักอยู่ที่นั่น ทางภูผา ได้คุยกับรุ่นพี่ที่ชื่อน็อตเป็นตำรวจใหญ่ ตอนนี้เขาก้าวหน้าเพราะว่าฝีมือ ไม่ใช่เพราะมีผู้ใหญ่ส่งเสริม แต่เพราะฝีมือล้วนๆ เขาตกลงรับปากที่จะไม่วุ่นวายกับนโมเอกเกรงใจนายตำรวจหนุ่มรุ่นพี่ แต่ก็นึกสงสัยว่าน็อต มันต้องมีอะไรอะไรกับนโมแน่ๆ มันคงใช่ ต่อให้เขาไม่ถามมันก็คงเป็นไปอย่างนั้น ไม่งั้นน็อตคงไม่ออกหน้า ให้พี่ชายอย่างโน้ตมาทำเรื่องแบบนี้ให้ หมอนั่น มันยะโสก็จะกลายไป ไม่ค่อยถูกกับพี่ชาย แต่ก็ขอร้องให้พี่ชายมาพูดเรื่องนี้ให้ จริงๆแล้วเรื่องระหว่างเขากับนโม เขาก็แค่อยากแกล้งนโมเท่านั้น ไม่ได้อยากทำลายใคร แม้แต่ไฟ เขาแค่อยากปั่นหัวมังกรเท่านั้น เป็นเพื่อนรักที่จะฮุบรีสอร์ทของเขาที่สร้างมา เขารู้สึกเจ็บใจเมื่อรู้เรื่องในตอนนั้นจากแฟนสาว ตอนนี้เขาก็ยังแค้นอยู่ เจ้านาย แล้วเรื่องของนโมล่ะครับ เจ้านายจะจัดการยังไง ไม่ต้องจัดการอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันก็แค่ขำๆ ปั่นหัวมันเล่นสนุกดี ทั้งปูนทั้งเซียนก็พอรู้นิสัยของเจ้านายนั่นแหละ จึงได้ช่วยกันจนถึงตอนนี้ เพราะเขาก็เป็นเดือดเป็นแล้นแทนเจ้านายเหมือนกัน ส่วนทางด้านบ๊อบก็ถึงกับส่ายหน้า ไม่รู้ว่าเจ้านายของเขาทำเพื่ออะไร เพื่อแก้แค้นอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา มีต่างคนต่างเจ็บกันทั้งนั้น ถึงแม้มังกรจะไม่ค่อยตอบโต้ แต่ถ้าโมโหขึ้นมาแล้วก็คงจะเจ็บอยู่ไม่น้อย ซึ่งบ๊อบ ก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี บ๊อบอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้ ที่ไม่ค่อยส่งเสริมเรื่องแบบนี้กับภูผาสักเท่าไหร่นัก ไอ้บ๊อบจะไปไหน ปูนจับแขน เรื่องของฉัน แกปล่อยฉันได้แล้วนะเว้ย แกจะยุเจ้านายทำไมเนี่ย ทำไม ก็ฉันจะช่วยเจ้านายแก้แค้น มันสะใจดี เฮ้ย คุณภูผาไม่ได้สั่งให้แกไปหาเรื่องนโมซะหน่อย พวกแกก็ไปเจอโดยบังเอิญไม่ใช่หรอ ไปหาเรื่องเขาทำไม ก็มันสนุกดี เกือบได้ตัวมาแล้วเชียว ถ้าไอ้น็อตไม่มาขวางไว้ เฮ้ย บอสเหลือบมองแล้วก็เดินหนีไป ทางเอมมี่ก็มาหามานัทที่ช่างมาเกือบทุกวัน มันก็เป็นการดีที่อะไหล่ ยังมาไม่ถึงทำให้ยืดเวลาการอยู่กับมนัสได้ยาวขึ้น มนัสเห็นว่าเอมมี่ก้มๆเงยๆมองเขาที่กำลังซ่อมรถคันอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเอง เขาจึงโผล่หน้าออกมา แต่ไอ้กระโปรงเจ้ากรรมที่เอมมี่ใส่มานั้น มันทำให้เขา ถึงกับเบิร์นหน้าหนี ถอยออกไปไกลๆ ทำไมล่ะ เฮ้ย ก็ใส่สั้นซะขนาดนี้ เห็นต่ออะไรต่อมีอะไรหมดละมั้ง อุ๊ย เหรอ แล้วพี่เห็นอะไรล่ะครับ เขาดีดตัวลุกขึ้นนั่ง ก่อนที่จะลุกขึ้นยืน เดินหนีเอมมี่ พี่เห็นอะไรเมื่อกี้ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ พูดถึง เฉยๆ หืม เอมมี่ไม่ว่าอะไรหรอก ถ้าพี่จะเห็น แล้วทำไมต้องใส่สั้นถึงขนาดนี้ น่าเกลียด เออ คือ ก็เอมมี่ชอบอ่ะ เคยถามผู้ชายคนอื่นบ้างไหมว่าเขาชอบหรือเปล่า ก็ ก็ไม่รู้อ่ะ รู้แต่ว่าเอมมี่ชอบแบบนี้ ก็แต่งอ่ะ พี่มนัสไม่ชอบหรอ ชอบหรือไม่ชอบ มันก็ไม่เกี่ยวกันนี่ มนัสเดินเข้ามาในสำนักงานของเขา ตอนนี้เขายังตรวจว่าอะไรมาถึงหรือยัง เขายอมรับว่าเอมมี่มาที่นี่ทุกวัน ทำให้ช่างหลายๆคนของเขาเนี่ย ต่างพากันอู้งาน บางคนก็มาแอบมองเอมมี่ ยอมรับว่า เป็นคนที่สวยและแต่งตัวน่ารัก ไม่ถึงกับเซ็กซี่ แต่ว่ามันก็ อืม บางครั้งมันก็แอบเซ็กซี่เล็กๆ จนใจกับไอ้กระโปรงสั้นๆวันนี้ ดูท่าจะเป็นครั้งนี้นั่นแหละ ที่สั้นที่สุด ตามมานี่ อะไรอ่ะ ไม่ทำงานแล้วเหรอ เขาถูกพาเข้ามาในห้องนอนอีกครั้ง เอมมี่ถึงกับยิ้ม นี่ก็เข้าห้องนอนมาทั้งสองครั้งแล้ว หรือว่าครั้งนี้มันน่าจะเปลี่ยนใจ ทำอะไรเขา ปั้มเหรอ โห ยังไม่ทันเตรียมตัวเลยอะ แต่แล้วก็ต้องหุบยิ้ม ใส่กางเกงนี่ซะ กางเกงวอร์มอีกแล้ว ใส่ ถ้าไม่ใส่ก็กลับไปซะ ก็ได้ มีอะไรให้เอมมี่ช่วยไหม ไม่มี ฉันมีลูกน้องอยู่แล้ว ถ้าถ้าอย่างนั้นอยากกินอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเอมมี่ไปซื้อให้ ไม่ต้อง นี่ถามจริงๆเถอะ ไม่มีอะไรทำหรือไง ก็ ก็เอมมี่อยากเจอพี่มนัสนี่ มนัสถอนหายใจ เอมมี่เดินตามยังไม่ลดละ ถึงยังไงเขาจะเอาชนะช่างมนัสได้ได้ เอมมี่นั่งยิ้มให้กำลังใจมนัส รวมถึงคนอื่นๆที่เป็นลูกน้องของเขา เออ พี่มนัส ไม่ชอบเอมมี่เหรอ ถ้าไม่ชอบผมขอนะ พูดอะไร เอมมี่ไม่ใช่สิ่งของ จะมาขอกันยังไง ถ้าแกชอบแกก็จีบสิ จริงเหรอครับ แทนที่คนถามจะยื่นหน้ามา แค่คนเดียวก็คือรุ่ง แต่เปล่าเลย ลูกน้องทั้งสี่คนของเขายื่นหน้ามาพร้อมกัน มีแกะ มีก๊อฟและพาย ทำให้เขาอึ้งๆ อะไรลูกน้องเขาสี่คน ดูเหมือนจะชอบเอมมี่หมดเลยเหรอเนี่ย มันทำให้เขาขมวดคิ้ว เออ จริง แล้ว ทำไมพี่ไม่ชอบเอมมี่ล่ะครับ ก็นั่นสิ ฉันไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้าเยอะ ไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวโป๊ ไม่ชอบ รวมๆแล้วก็คือไม่ชอบเอมมี่นั่นแหละ เอมมี่เดินมาได้ยินพอดี จริงๆแล้วตั้งใจจะยกน้ำมาให้นั่นแหละ พอได้ยินแบบนั้นก็เสียใจ ไม่รักไม่ว่า เพราะเขาก็ยังสามารถตื้อ หรือว่าทำให้มนัสรักได้ แต่รับไม่ได้ตอนที่ อยู่ดีๆก็ยกให้คนอื่น และให้คนอื่นมาจีบเขานี่แหละ เอมมี่จึงขั้นทนไม่ได้ แก้วน้ำตกลงแตก ทำให้ทั้งห้าหนุ่มหันไปมอง เอมมี่ได้ยินทุกคำที่เขาพูด น่าจะได้ยินจริงๆ พอวิ่งออกไปแล้ว มนัสเองรู้สึกใจหายยังบอกไม่ถูก พี่มนัสสงสัยจะแย่แล้วล่ะ เอมมี่คงได้ยิน ฉันก็ว่าอย่างนั้น เออ ถ้ายังไง พี่มนัสตามไปดูหน่อยไหมครับ คงไม่ต้องมั้ง ไปเถอะครับ ก๊อฟ ยุให้มนัสตามไป แล้วก็ตามไม่ทัน ดีนะที่เขายังเห็นว่าเอมมี่ขึ้นแท็กซี่ไปแล้ว คงไม่มีอะไรหรอก อย่างเอมมี่น่าจะเสียใจนิดหน่อย เขายอมรับเองว่าไม่สมควรพูดอย่างนั้น เรื่องความชอบและนิยมการแต่งตัวของคนมันไม่เหมือนกัน เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวก่าย เอมมี่นั่งซึมมาตลอดทาง จะไปที่ไหนครับ จะขับไปที่ไหนก็ไป ไม่ต้องถาม อ้าว แล้วน้องจะไปที่ไหนล่ะครับ แล้วพี่จะไปถูกเหรอ เฮ้ย เอมมี่บอกเส้นทางที่จะกลับ มันคือบ้านของเขา บ้านที่แสนจะอบอุ่น แต่พอถึงบ้าน ก็รีบเข้าห้อง ปิดประตูแล้วร้องไห้ รู้สึกเสียใจ เสียใจมากๆ เขาชอบมานะตั้งแต่แรกเห็น และที่สำคัญ จะพยายามเอาชนะใจให้ได้ แต่ตอนนี้มันคงจะไม่ได้แล้ว หรือเราจะยอมแพ้แค่นี้ ไม่ได้สิ เอมมี่ เราต้องสู้ แค่นี้มันจะทำให้เราถอดใจไม่ได้ เอมมี่คิดที่จะสู้ และกลับไปเผชิญหน้ากับมนัสใหม่ ต่อให้จะมีใครหลายๆคนมาจีบเขาก็เถอะ แต่มานัส มานัสเท่านั้นที่เขารัก และหมายปอง เอมมี่ให้กำลังใจตัวเอง เขาก็แต่งตัวเยอะเกินไปจริงๆนั่นแหละ บางทีพี่มนัสอาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าแต่งให้น้อยลงดูเป็นธรรมชาติ ฮ่าเอาว่าเอมมี่สู้อีกสักตั้งหนึ่ง